สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาดู หนุมานนั่นเองหน้าหนุมานที่ก่อจากฟาง
อันนี้คือหนุมานนะครับผม
ก่อจากฟาง
ซึ่งเป็นงาน handmade นะครับผม ซึ่งเป็นการทำมาจากฟางนะครับผม นี่คือหน้าหนุมานจริงเนาะพี่เนาะสวยงามมากๆเลยเนาะพี่เนาะ
เยอะแยะ
นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างๆกันนะครับผม นี่ หนุมานของจริงเนาะพี่เนาะ
จะดูใหญ่มาก แล้วก็มองเข้ามาข้างในดูสิ ถ้าทำฟันด้วยนะดูดีดีมีฟันด้วย
มีฟันด้วยใช่ไหม
เข้ามาดูข้างในถึงจะเห็น นี่ มีฟันด้วยเก็บดีมาก
เขาทำจากฟางนะครับผมอันนี้เป็นการทำจากฟางนะครับ
ดู
เป็นงานศิลปะที่ทำจากฟางแล้วก็ทำจากเหล็กนะครับผม
ตาน่ะทำจากตัวที่มันครอบอาหาร
ทำ ตาเนี้ย <laughs> ทำจาก ที่ตัวครอบนะพี่เนาะเป็นตัวครอบอาหารใช่ใช่อันนี้เขาก็สามารถมาดัดแปลงทำให้มันเหมือนมากเลยเนาะพี่เนาะสวยมากๆเลยเนาะพี่
ตัวครอบอาหาร แล้วก็ ใส่
พี่มีตัวอะไรอีกครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งดีกว่าเนาะ
อันนี้คือหน้ายักษ์นั่นเอง
ว้าว
หน้าพระราหู
อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับผม
หน้าพระราหู
พี่คิดว่าเป็นอะไรนะ
พระราหู
เป็นพระราหูเหรอ
นี่ไงเป็นกลมๆตรงปากไงเป็นเหมือนดวงจันทร์อ่ะ
ไหนพี่ลองไปยืนดูสิลูก
เหมือนพระจันทร์มากเลยนะตรงนี้
อ๋อใช่ใช่อันนี้คือพระราหูอมจันทร์ไงพี่
ใช่
ต้องดูแบบมีจินตนาการนะครับผม
ใช่ต้องดูจากปากกลมๆก็จะ
<laughs> นี่แต่ปากกลมๆนี่คือพระจันทร์นะพี่เนาะ
ทำฟันเรียบๆ
แล้วก็เป็นนี่เนี่ยเป็นยักษ์นะครับผมอยู่ เป็นพระราหูนะพี่เนาะ
ใช่ราหูอมจันทร์
เป็นราหูอมจันทร์
ที่สามารถทำแบบนี้ได้
ทำแบบไหนครับ <laughs> โผล่ออกมาที่ปากได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่สามารถโผล่จากปากได้
โอ้สวยงามมากๆเลยนะครับผม
ใหญ่มากเลยนะเนี่ยที่เห็นเนี่ย
อันนี้คืองานศิลปะนะครับผมที่อยู่ที่ วัดพระธาตุนาดูนนะครับผม
ใช่ ตรงป่า
อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นพื้นที่ที่อยู่ในภายในวัดนะครับผม
ใช่แต่ว่าอยู่ตรงป่า
พี่เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นดีกว่าไอ้ป่าเห็นอะไรน่ะ นี่มียืนอยู่ตามต้นไม้เยอะแยะเลยพี่
สะดุดตามาก
ใช่
สะดุดตาที่สุดก็น่าจะเป็นพระนาคปกนี่แหละ
ใช่ไหม
เราไปดูพระนาคปก
แล้วอะไรที่ยืนอยู่ตรงนั้นครับผม
เป็นพระนารายณ์สีน้ำเงินเป็นพระนารายณ์หรือเปล่าสีน้ำเงิน มีเต็มเลยเป็นหุ่น
ใช่เหรอ ป่านึกว่าเป็นอ๋อนี่ไงมีพญานาคด้วยพี่
ใช่อยู่ข้างใน
อ๋อป่าเห็นแล้วนั่นไงพระนารายณ์ที่พี่พูดถึง
ใช่สีน้ำเงิน
เมื่อกี้ป่ามองไม่เห็นเนาะ
สีน้ำเงินอยู่ข้างในหน่อย องค์สีน้ำเงิน เป็นานแบบ งานประกอบ เป็นงานแบบ
อันนี้นะครับผมที่เราเห็นนี้นะครับ สร้างขึ้นมาจากฟางนะครับผม
ใช่ทั้งนั้นเลย แล้วก็ทำจากไม้ แล้วก็เอาทำเป็นตุ๊กตาเนี่ย
สร้างขึ้นมาจากฟางนะครับโหดูนะครับผม คนช่างคนทำก็ช่างคิดนะครับผม อันนี้เป็นพระนาคปกนะครับผม โหสวยงามมากๆเลยนะพี่เนาะ ที่องค์ใหญ่มากเลยนะครับผมดูน้องพีนี่ยืนแค่ขดเดียวเองนะครับผมของพญานาคนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูไกลๆนะครับผม โอ้ สวยงามมากๆเลยนะครับผม
มีป้ายเขียนตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่าครับ นี่มีพญานาคตัวใหญ่ด้วย
พระนารายณ์ด้วย
อันนี้คือพระอะไรนะพี่
ไม่รู้อ่ะมันคือพระนารายณ์หรือเปล่าแบบอินเดีย
อ๋อ
หรือว่าเป็นยักษ์
เป็นอะไรนะตัวเนี้ย ป๋าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะเป็นพระนารายณ์
หรือเป็นพระนารายณ์ใช่ไหม
พระนารายณ์แล้วอันนี้เป็นยักษ์
อันนี้จะเป็นยักษ์นี่ไงโอ้นี่นายยักษ์ <laughs> นี่คือยักษ์นะครับผมที่อยู่ที่ต้นไม้นะครับผม
ใช่ เป็นยักษ์ทองเหมือนสีทองไหม เป็นยักษ์สีทอง อ่ะ
เขาทำจากหวดข้าวนะพี่
ลอง
นี่คือทำจากหวดข้าวนะครับผมใช่ทำจากหวดข้าว
<laughs> แบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ทำแบบ basic basic มาดูพญานาคดีกว่า
อันนี้เดี๋ยวเรามาดูพญานาคดีกว่าเนาะ อันนี้คือหุ่นเนี่ยก็คือ
เป็นการประกอบ
ก็เริ่ม จะผุพังไปแล้วนะครับผม
ใช่
เริ่มจะผุพังไปพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะทำมานานแล้วนะพี่ป่าว่า
ใช่เนี่ยดูพญานาคดีกว่า พญานาคเนี่ยสะดุดตาสุดๆ
เดี๋ยวป่าถ่ายด้านข้างก่อน
พญานาคสองหัว พญานาคสองหัว
เขาทำเหมือนนะป่าว่า
เหมือนเลยดูมีการพ่นสีสเปรย์ด้วย <laughs> มีคุดด้วย
เดี๋ยวป่าถ่ายนี่ก่อนป่าถ่ายพญานาคก่อน
พญานาค สมจริงมากๆแล้วดูนี่คือพญาครุฑงบน้อย พญาครุฑงบน้อย
นี่คือพญาครุฑนะครับผม
แต่ว่างบน้อย
นี่แต่ว่าหน้าตานี่ก็ได้อยู่นะ
ใช่มีหน้าเหมือนนกอยู่
มีอะไรอีกไหนพี่ดูสิ โอ
อันนี้เป็นเทว้ดา
เราอันนี้น่าเป็นเทวดาใช่ไหม
ใช่ เอาพระนารายณ์มาอีกแล้ว อะไรเนาะอ๋อพญาครุฑสีฟ้า
โอ้นี่เป็นพญาครุฑสีฟ้า
พญา เหมือนนะดู ทำหน้าเหมือนเลย
เหมือนอยู่นะ
มันก็เหมือนเป๊ะเลยแหละ หน้าตาเนี่ย แบบสวยมาก
อันนี้เขาล้มอยู่พี่ <laughs> เขาล้มอยู่
เป็นคน
ดูซิว่าเขาเป็น อ๋อ อันนี้ดู นี่คือหน้าตาของเขานะครับผม
เป็นคน
แต่ว่าเป็นหุ่นที่ล้มอยู่นะครับผม ก็เนื่องจากฝนตกนะครับผม ฝนตกนะครับ ลมแรงก็เลยทำให้หุ่นล้มลงมาได้นะครับผม
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เขาจะเรียกว่าประติมากรรมหุ่นฟางนะพี่เนาะ
ใช่ เต็มไปหมดเลย แต่ก็ผุพังไปหมดละ ก็มีแค่เราแค่บางส่วน
นี่อันนี้เป็นตัวอะไรพี่
เป็นเทวดาทั้งนั้นเลย
อ๋อ เป็นเทวดาใช่ไหม
เป็นเหมือนคน
อันนี้เป็นยักษ์ พี่นี้เป็นยักษ์
ใช่ เป็นยักษ์
โอ้ดูอันนี้ตัวสูงใหญ่มากเลยพี่
อันนี้เป็นเทวดาแต่ว่าหัวหายไปแล้วเนื่องจากว่าฝนตก
หัวหายไปแล้วนะครับผมเพราะว่าฝนตกนะครับผม
ฝนตก
ลมก็เลยพัดหายไปแล้วนะพี่เนาะ พี่มาองค์สุดท้ายพี่ นี่คืออะไรพี่ อันนี้ก็ล้มมาอีกตัวนะครับผม
เป็นเหมือนหุ่น เป็นหุ่นแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
อันนี้เป็นพระพิฆเนศแน่เลยพี่
ใช่ใช่ใช่นี่พระพิฆเนศ นี่ไงมีงวงพระพิฆเนศ ดูนะเป็นรูปพระพิฆเนศ
ใช่ นี่เป็นพระพิฆเนศจริงๆด้วย โอ้โห
นี่เป็นรูปพระพิฆเนศพอดีเลย
ใช่ เก่งมากๆเลยเนาะ
ดูสิเขาทำเหมือนเลยหน้าช้าง
เขาก็ทำเหมือนเนาะพี่เนาะ
ใช่หน้าช้าง
เดี๋ยวเราจะจบคลิปกันตรงนี้นะครับน้องพีครับ
ตรงพระพิฆเนศเลย
ใช่ น้องพีครับ
ดูโชว์3 นิ้วด้วย
น้องพีครับ
ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามก่อนแล้วก่อนนะคะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับน้องพี บ๊ายบาย